ยังคงมาพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวกันต่อนะครับคุณผู้ชมเดือนนี้เดือนมิถุนายนเนี่ยคือเป็นเดือนของ Pride Month นะครับเป็นเดือนที่สนับสนุนความหลากหลายทางเพศนะครับซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาคาดว่าการจัดงานตลอดทั้งเดือนมิถุนาคมจะสามารถสร้างเม็ดเงินให้ประเทศได้ถึง
ค่ะ อืม
สี่พันห้าร้อย ล้านบาทเป็นการขับเคลื่อนแผนส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยวไทยสู่การเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส Friendly Destination แต่แม้ว่า Pride Month เนี่ยจะเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศก็จริง แต่จุดเริ่มต้นจริงๆของ Pride Month เนี่ยนะครับกลับมาจากโศกนาฏกรรม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันใน Trend Tips Talk โดย NBT Connext กับน้องออมสุภนิดาครับ
สวัสดี Pride Month ค่ะ เดือนแห่งการเฉลิมฉลองความเท่าเทียมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เดือนมิถุนายนถูกประกาศให้เป็นเดือน Pride Month ค่ะ ว่าแต่ทำไม Pride Month ถึงเลือกจัดในเดือนนี้ และมีกิจกรรมอะไรบ้างที่แสดงออกของไทยเนี่ยแตกต่างจากของเมืองนอกยังไง เรามารู้จักกับ Pride Month ให้มากขึ้นยิ่งกว่าเดิมกับ Trend Tips Talk เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณค่ะ แม้ Pride Month นะคะจะเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศ แต่ว่าจุดเริ่มต้นของ Pride Month ค่ะ กลับเริ่มมาจากโศกนาฏกรรม Stonewall Riots หรือว่าการจลาจลที่โรงแรม Stonewall ซึ่งเป็นที่ตั้งของบาร์เกย์ในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาที่มีตำรวจบุกเข้ามาจับกุมผู้ใช้บริการภายในบาร์แห่งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หนึ่งเก้าหกเก้า มีการใช้ความรุนแรงกับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ในบาร์นั้น เขาก็เลยเลือกยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิของตัวเอง จนกลายมาเป็นค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์การต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมในเดือนมิถุนายนค่ะ ในทุกๆปีก็เลยกลายเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง Pride Month เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นค่ะ สถานที่จัดงาน Pride Month สองพันยี่สิบสี่ มีที่ไหนบ้างในประเทศไทย ไทยเรามีมหกรรม Pride Month ทั่วประเทศจัดใน ห้า พื้นที่ค่ะ ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สี่ มิถุนายน หกเจ็ด ที่งาน Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ มีกิจกรรมไฮไลท์คือการเดินขบวน Bangkok Pride มหกรรมการแสดงศิลปิน drag การประชุมสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับประเด็นความหลากหลายทางเพศ นอกจากนี้เนี่ยนะ ก็ยังมีกิจกรรมเชียงใหม่ Pride โคราช Pride ภูเก็ต Pride พัทยา Pride International กับกิจกรรมพัทยา Pride Community รวมถึง Pride Nation สมุย International Pride Festival ด้วยค่ะ ที่พีคก็คือมหกรรม Thailand Pride สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมฉลองโดยจัดขบวนพาเหรดเชิงสัญลักษณ์แบบยิ่งใหญ่ ชูธงสายรุ้ง พร้อมตัวแทนจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ทั้งภาคประชาชน ภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงพันธมิตรนานาชาติ มีการจัดเวทีการแสดงดนตรีจากศิลปิน แล้วก็การแสดง Diversity Fashion Show เปิดเวที Thailand Pride Forum นะคะ แลกเปลี่ยนแนวทาง สำหรับความหลากหลายในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกค่ะ เนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ยังมีอีเวนต์ Pride ทั่วประเทศตาม community ต่างๆ ถ้าให้มาพูดชั่วโมงนึงเนี่ยคงพูดไม่หมดนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าใครรู้ว่ามีกิจกรรมเฉลิมฉลอง Pride Month ในชุมชนของตัวเอง ก็พิมพ์มาบอกใน YouTube ของ NBT Connext เพื่อให้เพื่อนๆ รับรู้กันด้วยแล้วกันนะคะ เรามีกิจกรรมมากมายขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่ารัฐบาลกำลังดันไทยเป็นจุดหมายแห่งการท่องเที่ยว Pride Friendly ระดับโลก โดยนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการผลักดันสังคมไทย ให้เป็นสังคมแห่งการเปิดรับความหลากหลาย ความเท่าเทียม พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มจากทั่วโลก ในฐานะ Tourism Hub พร้อมวางแผนจัดงานเฉลิมฉลอง Pride Month ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานกว่า แปดแสนหกหมื่น คนนะคะ เป็นโอกาสส่งเสริมภาพลักษณ์ไทยในฐานะจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว Pride Friendly และการเป็นเจ้าภาพ World Pride ในปี สองพันสามสิบ ค่ะ ข้อมูลจาก แอล จี บี ที Capital ระบุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยติดอันดับ สี่ ของโลกที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส สูงสุด โดยทททนะคะ คาดว่าปีนี้เนี่ยการจัดงาน Pride Month ตลอดเดือนมิถุนายนจะสร้างเม็ดเงินในประเทศ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ ในขณะที่ทททส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศสู่การเป็น Top แอล จี บี ที คิว พลัส Friendly Destination ควบคู่ไปกับการสร้างพันธมิตรการท่องเที่ยว ขยายเครือข่ายทางธุรกิจ และดึงดูดนักท่องเที่ยว แอล จี บี ที คิว พลัส ต่างชาติ ซึ่งเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพที่มีศักยภาพในการใช้จ่ายสูง ชื่นชอบการเดินทางและมีระยะเวลาพำนักยาวกว่านักท่องเที่ยวทั่วไป ให้ไทยเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพค่ะ ชอบเรื่องดีต่อใจแบบนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ NBT Connext ด้วยนะคะ บ๊ายบาย